วิธีสนีทนิดหน่อยเขตโ่นนบทั้งทุกคนเนาะขำๆมากเพร่นก็จะพากันไปหาอยู่หากินนะทุกคนเนาะอ่้อันนี้คือหมักเต้นนะพี่น้อง เขากำมาหยุดอยู่ที่บ้านอ่าระเบียดนะทุกคนเนาะก็จะมีอ่าบรรยากาศยามค่ำๆ่ำนะทุกคนเนาะเด็กนอกก็จะลงไปหาปลาหาอู่หากินนะทุกคนหาอยู่หากิน,าากนพากันจิตตามสบันไปเบิ่งก่อนสบันจิหากินแบบแปเนองตะเกียบหนุนนะทุกคนเนาะบรรยากาศยามคำค่ำนะทุกคน,นรเราเป็นคำแรงลงเนาะ ทุกคนเนะาะธรรมศาตน้องปูน้องปลาดูเนาะทุกคนรู้สึกว่าเ่นสิพามาเอานะนนะอปลาอยู่น้องสะนะทุกคนเนาะในสะปลาโอ้น้องปลากัิประมาณหนึ่เนาะ ปานะสมุนจะไปหาอากาเนาะอากาอากาคือภาษาพรบรูเป,ป็นวลาปลาเนาะปลาเนาะปลาอากาอากาโดยโดยโดยอากาเนาะ คนใหญ่นะกทิบัานแห้ะน้อคนี่ก็ซื้อสาบอ่ะเหรอไหมอ้ยอ๋อไปแล้วปู่ป้าน้องอะไรเลย

ีคนเผ่ไปแล้วทุกคนเนาะหายากนะพี่น้องปลาในะเปิเนี่ก็ม่ค่อยร้ายพี่น้อง มันก็จะหาปูหาปลากินอ้วยสินะท้อรดาน่พี่น้องเลยคือคืนมาในหฮงใหญ่โคเก้าโลุโลโลไลท์นี่หละเมี่ยเราจะหักแขงรเรา้ดุเราหมนเราไปไหนกันแค่นี้เลยยกยำแรกกับทักกักเลยโอ้ยไม่ใช่ลูกซีกับพิษบางต้นทราย

ห้าเลี้ยวมาเางคนเนาะล่าปลานะพี่น้องสุดยอดเลยพี่น้อง มีนาสุกคนเนาะขยันคันแ็งเล็กน,น้อยวิธีชีวิตเขียนชุดบทนบสะสุกคนเนาะอ่ะงนะบมาดิโอ้โ้้ ได้ปลาใหญ่เติบได้สวนนสามโลใพี่น้องเลยได้มาแล้วตัวนึงเด้อในเดนเด้อปลาล้ยงีโอ้ใหญ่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 นี่โโโโโซนะสได้นา

พี่ชีดชมชาวบ้านอย่ที่นีอยู่ในนี้แล้วโอ้ยลอ้ไดอยู่ที่นี่อยู่ซ้าอยู่ตรงนี้ป้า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 ว้าอดไปเลยนะาลาลา พี่เขาเยอะคืขงได้ึนแล้วี่าาวางนี่อเมมันบําเพ็อีเลมไดนนี้ต้องมันไนคาานอ้าาขนาไปปคออยู่างลงาะไดเ่หมนี่บอันี้ครับไป

ไปพูดอะไรงงงงกระป๋าไหนหมดเลยไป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 ไไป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 ปไปไปไปปไปไปไป

ควันมดททางนี่นะควันล้ก็อ่ว้างควางางว้งเฮ้ลางยันหนาเขาเป็นไรเป็นไไเป็นไรเขาเป็ไรนหนึ่ง มันออกว่ะออกจากมองเิป่ป้าได้หินไงกป้าออกให้ม่ยงามนกม่เลยี่นี่

เฮ้ยเจ้าของไปทำร้านถือว่าบุกเข้าไปในสวนแล้วนะโอ้มีกินอะไรดีละฮะน้มันาได้น้ำมันเจ๊กินนะตีนเลยก็ละลายหมดน้ำมันเจ๊ก็ไม่ใช่ภาพนี้ภาพนี้ม่ใช่ภาพน

คืนเลยคืนเลยคืนจ้ำจ้ำเลยนี่ตัวตาเ่อเอ่อเอ่เนี่ยเขายาวยาเบื่อเลยเาไหมไล่เลยเลยนั่นนั่นเึฮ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 ึสึฮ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 นฮึฮึนึฮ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 อ้าวึฮึฮึฮึ